เราจะกลายเป็นเศรษฐี ใครอยากเป็นเศรษฐีบ้างครับ
ฉันน่ะสิ
สุดยอดนะครับครับวันนี้ พวกเรานะครับจะมาประชุมกันในเรื่องของการเปิดตัว product ใหม่ ในเดือนหน้านะครับ แล้วก็มีแผนการอื่นๆด้วยนะครับตัว product ที่เราจะเปิดตัวเนี่ยนะครับก็คือคีย์บอร์ดนะครับ อี เค เก้าแปด Pro นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมบอกแผนงานผมหมดแล้วนะครับ คุณได้จดไปไหมครับ
เออ จดไม่ทันค่ะ
แล้วคุณล่ะครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะท่านประธาน ฉันได้จดการประชุมเมื่อสักครู่นี้ไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าดิฉันใช้ Plaud Note Pin Bundle เอ ไอ ที่จะช่วยให้คุณสรุปการประชุมได้ครบจบในเครื่องเดียวค่ะ แค่กดบันทึกด้วย Plaud เอ ไอ Recorder แล้วเชื่อมต่อกับ Note Pin ระบบจะจัดการแปลงเสียงเป็นข้อความ พร้อมสรุปเนื้อหาสำคัญ แม้คุณประธานจะพูด แปด หัวข้อใน สอง นาที มันก็ไม่พลาดทุกประเด็น ตัวช่วยของดิฉันก็คือตัวนี้เนี่ยแหละค่ะท่านประธาน
สุดยอด ไปประชุมต่อ
ได้เลยค่ะ พร้อมเสมอ